พระรัตนตรัย เป็นที่พึ่งที่ระลึกอันสูงสุดของพวกเราทั้งหลาย สิ่งอื่นที่จะเป็นที่พึ่งที่ระลึกยิ่งไปกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ดังนั้น ขอเรียนเชิญทุกท่านพึงตั้งใจ กล่าวคำนอบน้อมและสรรเสริญคุณของพระรัตนตรัย ด้วยการสวดมนต์ทำวัตรเย็นโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ โย โส ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
โย โส ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ สวากขาโตเยนะภะคะวตาธัมโม สุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ ธัมมยังภะคะวันตังสะธัมมังสะสังฆัง อิเมหิสการเรหิยะธาระหัง อาโรปิเตหิอภิปูชยามะ สาธุโนภันเตภะคะวะสุจิระปรินิพุโตปิ ปัจฉิมาชนตานุกัมปมานัสสา อิเมสการเรทุกขตะปันนาการภูเตปฏิคันหาตุ อัมหากังทีครตังหิตายะสุขายะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
อันธานิมยังตามขวันตังวาจายะอภิคายิตุง ปุพพายคณมการันเจวะ พุทธานุสตินยัญจะกโรมะเส
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระ หะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ตังโคปนะภะคะวันตังเอวังกัลยาโนกิติสัทโทอภุคโต อิติปิโส ภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณสัมปันโนสุขโต โลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวา ติ
อันมยังพุทธาภิคิติงกะโรมะเส
พุทธวารหันตวรตาธิคุณาภิยุตโต สุทธาภิยานกรุณาหิสมาคตโต โอเทสิโยสุชนะตังกมลังวสุโร วันทามหังตมรณังศิรสาชิเนนทัง พุทโธโยสัพพปานินังสารนังเขมมุตตมัง ปัทมานุสติทานังวันทามิตังสิเรนะหัง พุทธัสสะหสมิทาโสวะพุทโธเมสามิกิสโร พุทโธทุกขสะคาตาจวิทาตาจหิตัสเม พุทธัสสะหังนิยาเทมิสริรันชีวิตันจิทัง วันทันโตหังจริสามิ พุทธัสเสวะสุโพธิตัง นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะวัฏไทยังสัตุสาสเน พุทธังเมวันทมาเนนะยังปุญญังปสุตังอิทะ สัพเพปิอันตรายาเม มาเหสุงตัสสะเตชะสา กายเยนะวาจายะวะเจตสาวา พุทเทกุกัมมังปะกตังมยายัง พุทโธปฏิคันหาตุอจยันตัง กาลันตเรสังวริตุงวะพุทเท
อนมยังธัมมานุสตินยังกะโรมัสเส
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม สันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติ
อนมยังธัมมาภิกิติงกะโรมัสเส
สวากขาตตาทิคุณโยควเสนะไสโย โยมะคะปากปริยติวิโมขเพโท ธัมโมกุโลกปตนาตถทาริธารี วันทามหังตมหารังวรธรรมเมตัง ธัมโมโยสัพพปานินังสรณังเขมมุตตมัง ทุติยานุสติทานังวันทามิตังสิเรนะหัง ธัมมัสสะหสมิทาโสวะธัมโมเมสามิกิสโร ธัมโมทุกขสะทาตาจะวิทาตาจะหิตัสเม ธัมมัสสะหังนิยาเทมิสริรันชีวิตันจิทัง วันทันโตหังจริสามิ ธัมมัสเสวะสุธัมมตัง นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะวัฏไทยังสัตุสาสเน ธัมมังเมวันธมาเนนะยังปุญญังปสุตังอิทะ สัพเพปิอันตรายาเม มาเหสุงตัสสะเตชะสา กายเยนะวาจายะวเจตสาวา ธัมเมกุกัมมังปะกตังมยายัง ธัมโมปฏิคันหตุอจยันตัง กาลันตเรสังวริตุงวะธัมเม
หันมยังสังฆานุสตินยังกโรมัสเส
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสส ติ
หันมยังสังฆาภิกิติงกโรมัสเส
สัทธัมมโชสุปฏิปติคุณาธิยุโต โยทัพพิโทอริยปุคลสังฆเสโท ศีลาธิธรรมปวราสยกายจิตโต วันทามหังตมริยานาคนังสุสุทัง สังโฆโยสัพพปานินังสารนังเขมมุตตมัง ตติยานุสติทานังวันทามิตังสิเรนะหัง สังฆาสาหัสมิทาโสวะสังโฆเมสามิกิสโร สังโฆทุกขสะคาตาจะวิทาตาจะอิตัสเม สังฆัสสะหังนิยาเทมิสริรันชีวิตันจิทัง วันทันโตหังจริสามิ สังฆโสปฏิปันนตัง นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะวัฏไทยังสัตุสาสเน สังฆังเมวันธมาเนนะยังปุญญังปสุตังอิทะ สัพเพปิอันตรายาเม มาเหสุงตัสสะเตชะสา กายเยนะวาจายะวะเจตสาวา สังเคกุกัมมังปะกตังมยายัง สังโฆปฏิคันหตุอจยันตัง กาลันตเรสังวริตุงวสังเค
อนมยังอติตาปจเวคณะปาทังพนามเส
อาชามายาอปัจเวคิตวายังจีวรังปริพุตัง ตังยาวเทวสีตัสสะปฏิฆาตายะ อุณหัสสะปฏิฆาตายะ ดังสมกสวาตาตปสิริงสัพสัมภสานังปฏิฆาตายะ ยาวเทวหิริโกปินะปฏิชาธนาทัง อาชามายาอปัจเวคิตวายโยปิณฑปาโตปริพุตโต โสเนวทวายนะมัทายนะมันดนายนะวิภูสนายะ ยาวเทวอิมัสสกายสถิติยายาปนายวิหิงสุปรติยาพรหมจริยานุคหายะ อิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามินวันจะเวทนังนะอุปาเทสามิ ยาตราจะเมภวิสติอนวัชตาจะภาสุวิหารโรจาติ อาชมยาอปจเวคิตวายังเสนาสนังปริพุตัง ตังยาวเทวสิตัสสะปฏิฆาตายะ อุณหัสสะปฏิฆาตายะ ดังสมกสวาตาตปสิริงสัพสัมผัสสานังปฏิฆาตายะ ยาวเทวอุตุปริสยวิโนทนังปฏิสัลลานารามัทัง อาชมยาอปัจเวคิตวายโยคิลานปัจจยะเพสัชชะปริคาโรปริพุตโต โสยาวเทวอุปันนานังวยาภาธิกานังเวทนานังปฏิฆาตายะ อัพยาปัชชะปรมตายาติ
หันมยังอุทิสนาคาทายโยพนามัสเส
อิมินาปุญญกรรมเมนะอุปัชฌายาคุณุตตรัง อาจาริยุปการาจะมาตาปิตาจยาตกาปิยามะมัง สุริโยจันทิมาราชาคุณวันตานาราปิจา พระมมาราจะอินทาจะโลกปาลาจะเทวตา ยะโมหิตามนุสสาจะมัชฌตาเวริกาปิจา สัพเพสตตาสุขีโหนตุปุญญานิปกตานิเม สุขังจติวิทังเทนตุขิปังปาเปทโวมะตัง อิมินาปุญญกรรมเมนะอิมินาอุทิเสนะจะ ขิปปาหังสุลเพเจวตันหุปาทานาเชทนัง เยสันตาเนหินาธัมมายาวนิพพานโตมะมัง นาสันตุสัพพทาเยวยัตถชาโตภเวภเว อุชุจิตังสติปัญญาสันเลโควิริยัมหินา มาลาลพันตุโนกาสังกาตุญจาวิริเยสุเม พุทโธทีปวโรนาโทธัมโมนาโทวรุตตโม นาโทปัจเจกพุทโธจะสังโฆนาโทตโรมะมัง เตโสตมานุภาเว นะ มาโรกาสังลพันตุมา
หันมยังอภินหะปัจเวคณปาทังพนามเส
ชาราธัมโมหิชารังอนัตติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดา ยังไม่ล่วงพ้นความแก่ไปได้ พยาธิธัมโมหิพยาธิงอนัตติโต เรามีความเจ็บเป็นธรรมดา ยังไม่ล่วงพ้นความเจ็บไปได้ มรณะธัมโมหิมรณังอนัตติโต เรามีความตายเป็นธรรมดา ยังไม่ล่วงพ้นความตายไปได้ สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโว เราจะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจด้วยกันหมดทั้งสิ้น กัมมัสสโกหิกัมมทายาโท เรามีกรรมเป็นของตน เป็นทายาทแห่งกรรม กัมมโยนิกัมมพันธุ มีกรรมเป็นกำเนิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ กัมมปฏิสารโน มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิ เราทำกรรมใดไว้ กัลยาณังวาปาปะกังวา ดีหรือชั่วก็ตาม ตัสสะทายาโทภวิสามิ เราจะต้องเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น บรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆว่า บัดนี้เรามีเพศต่างจากคฤหัสถ์แล้ว อาการกิริยาใดๆของสมณะ เราต้องทำอาการกิริยานั้นๆบรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆว่า ความเลี้ยงชีวิตของเราเนื่องด้วยผู้อื่น เราควรทำตัวให้เขาเลี้ยงง่าย บรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆว่า อาการกายวาจาอย่างอื่น ที่เราจะต้องทำให้ดีขึ้นไปกว่านี้ ยังมีอยู่อีก ไม่ใช่เพียงเท่านี้ บรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆว่า ตัวของเราเองติเตียนตัวเราเองโดยศีลได้หรือไม่ บรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆว่า ผู้รู้ใคร่ครวญแล้วติเตียนเราโดยศีลได้หรือไม่ บรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆว่า เราจะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งนั้น บรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆว่า เรามีกรรมเป็นของตัว เราทำดีจักได้ดี ทำชั่วจักได้ชั่ว บรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆว่า วันคืนล่วงไปล่วงไป บัดนี้เราทำอะไรอยู่ บรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆว่า เรายินดีในที่สงัดหรือไม่ บรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆว่า คุณวิเศษของเรามีอยู่หรือไม่ ที่จะให้เราเป็นผู้ไม่เก้อเขิน ในเวลาเพื่อนบรรพชิตถามในการภายหลัง